ครับผมตอนนี้ขวัญฟ้าก็อยู่ที่สำนักสงฆ์เนาะครับ มาตามแนวทางของปู่สำนักสงฆ์เนาะครับว่าปู่สิฝันหรือยังสิย้ำสิเน้นตัวใดเนาะครับ มาตามไปพร้อมกันเนาะครับมื้อนี้ก็วันพระก็มีแม่ออกพ่อออกมาวัดหลายนะครับก็ได้มาถามตัวเลข เลขดังเนาะครับนำเพิ่นว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับ ว่าเพิ่นได้มาตัวใดแหน่ได้มาจั่งใดเนาะครับ ครับมาตามแนวทางนะครับ
ยังมาแล้วก็
ปู่สำนักสงฆ์
กฎหมายไปแล้วให้ต้องตายไว้พุ่นเนาะมันมีมาใส่เงินเฮาเขา
อืม
เฮาบ่มีเงินคือกัน
ได้เหรอเอามา
ยายได้ตัวดีบ่ยายงวดนี้
โอ้ยแม่บ่ฮู้จักเลยจักเบอร์ซื้อบ่ถึงเดีย
ว่า
คือว่าเด็กมาร้านไหนก็แม่ที่เขาเจ้าให้มา
อืม
เขาเจ้าให้มาเขาเจ้าแม่ได้เห็นเขาเจ้าซื้อหมู่บ้านเขาเจ้าแม่ไปวัด
อ๋อ อ่าเขาเจ้าได้มาจากไสก็แม่
วัดอีหยังบุเขาเจ้าบ่บอก เขาก็อยู่ทางอุดรที่ตัวเด็ก
โอ้
ขอ
น้อยมันน่ะ
ขออนุญาตถ่ายเด้อแม่
ได้มาจากทางอุดรพี่แม่
เออแม่ลูกเขาเจ้าอยู่อุดรเขาเจ้าเลยโทรมาบอกแม่เขา
อืม
อืม
จากทางอุดร
เออคนทาง
เขาเจ้าบอกมาตัวใดล่ะแม่
เอาก็ยังว่าเจ็ดโอ้ยังว่าแปดศูนย์กับแปดสาม
แปดศูนย์กับแปดสามติเขาเจ้า
อืม สามสามตัวหนึ่ง
ได้มาหลายงวดแล้วบ่แม่
โอ้ยเขาเจ้าซื้อสุดงวด
ก็
โอ้
ก็ยังบ่ฝันไปนะแต่ว่านี่
ถือคู่งวดเลย อ๋อ
เออเอา
แต่ว่าเขาเจ้าบ่บอกหมองมาดิ
ครับอืม
อ๋อครับผม
ก็เดี๋ยวก็ว่าหลวง
ครับแม่
อืม
แปดศูนย์แปดสามพี่แม่
ปู่ หาเจ็ดแปดก็หลวง
อืมแปด
เอา
ปู่หาศูนย์ผมคิดบ่ผิด
ศูนย์แปดสาม
แต่ว่าแม่มักแม่มักหก
อัน กูบางทีบ่คือเราก็
หกสามโอ้เก้า
หกสาม
ยังว่า
สาม
เก้าสามพี่แม่
เก่าดับตัวนี้
อืมแม่มักเลขเก้า
อืม
ดับไปยังเก่า
สาม
เอาครับ เดี๋ยวไปฟังปูน้ำกันแม่
เออไปไป
ครับผมครับผม
นะครับผมขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้ะ
เก่ายังเก่าศูนย์อยู่แล้ว
ค่ะกลับนมัสการ
อ่า
ครับ
เจ้าค่ะ
เจริญพร
กรรม
ปู่
สาธุ
ครับปูจังไหนเนาะปูฝันดีบ่ครับหรือจังไหน
ฝันดีอยู่ต่อต่องวดพุ่นล่ะต่อช่วงหลังๆมาจักฝันจั่งใดบ่รู้เรื่องนะ
เอาฝันดีแต่ตอนงวดวันที่ปูโอ้
มันก็สิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ
ความฝันเมื่อกี้อายุเนาะปูเนาะปูว่าสี่เจ็ดสี่แปด
อื้อ
มาสี่เก้าโอ
ซื้อบ่ถึงเนาะ
้ ครับผมบ่ถึง
มันต้องไล่ดิ
เออ
ค่ะปู่
มันต้องไล่ฮอดหลักเก่าดิ
ครับ
ว่าสิว่าอยู่คิดเบิ่งอยู่มื้อนั้นว่าสิมันคือจั่งบ่ถึงหลักเก่าเนาะว่าบัดนี้บัดดึกก็พุ่นเด้บัดนี้ดึกก็46ก็ซื้อขึ้นมาบัดระบบหมุนก็เลยได้บัดจั่งใดล่ะ
ครับ
ถ้าวาดบ่มีแต่วาสนามันบ่มี
ครับ
ค่ะ
46 64ดึกเอาว่าถึงไหมสองบินสามบิน
ฝันได้ต้องงวดเลยบ่ปู
เออฝันได้ต้องวด
ครับ
ถ้าฝันขึ้นเดียวกันก็ต้องสองเที่ยพุ่นนี่ล่ะเนาะ
มา
ว่า
มันคือสิเฮาสิเอาตัวใดนะมันสิหลายเที่ยวเที่ยที่แรกคือเที่ยวที่สองนี่
ครับ เอ้า ฝันบ่คือกันบ่ครับสองเทื่อเนี่ย
บ่
ฝันบ่คือกัน
ฝันแล้วก็ผู้เมียแต่ว่าเที่ยที่แรกนี่เที่ยที่แรกเราฝันมาก็ยังไปทางไหน
ครับ
เราไม่ออกเราไปก็ยังไม่ออกคนนึงเราอุ้มลูกมาอุ้มเด็กน้อยผู้ชายดิตามมันก็ฝันคล้ายกันนะ
ครับ
ค่ะ
บ่กับกอมันก็ตัวเดียวกันเลยล่ะ
อืมครับ
บัดนี้ผู้เราได้เหลียวไปเบิ่งเราผู้นึงนี่อุ้มลูกอยู่เด้ผู้ไม่ออกกันบัดผู้เลยเหลียวเบิ่งอีกบัดนึงก็เลยเห็นบักนึงข้านอยู่บักน้อยๆข้านอยู่
ค่ะปู่
ปูก็เลยเสียพาเขาบ่ลงนี่บอกน้อย
ค่ะ
ครับ
ๆปูก็เลยย่างไปเลยย่างไปอุ้มมันย่างอุ้มอุ้มได้แล้วก็เลยย่างมาหาไม่ออกคนนั้นล่ะแล้วอุ้มมาไม่ออกคนนั้นอุ้มลูกก็เลยว่าปูก็เลยว่าให้อ้ายเล่นน้ำเลยปูก็ระวังสิ
โอ้ค่ะ
บอกบอกน้อยๆด้วยก็บ่
ครับ
ค่ะ
บ่ก็เมียเลยก็ทำมาละฝันที่แรก
อืม
อืมครับ
ค่ะ
แต่มันในกรณีในความฝันแต่มันเป็นน่วมมันก็เป็นหกเป็นมาละ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เด็กน้อยก็เป็นสอง
ครับ
ครับ
ผู้นี่เอ่ออันผู้ชายเป็นสองเด้บ่แม่นหนึ่งเด้
ครับ
อืม
อืม
ก็เลยว่าหกสองสองบ่
อืม
อืม
ปู่สิบ่เป็นแปดบ่เจ้าค่ะ
ในความฝันเป็นน่วมไหม
โอ้ค่ะแล้วก็ฝันเป็น
ความฝันเป็นโยม
เอาละแล้วฝัน
โยมเนาะค่ะ
บัดนี้ฝันที่สองบัดนี้หูเมียหูเมียเราบัดนี้ฝันที่สองบัดนี้
ครับ ครับ
จักผู้ใดเอาไก่มาตีกันบัดนี้
ครับ อืม
ถ้าฝันเห็นไก่น่ะหมานอยู่ดิ
โอ้
โอ้ ค่ะ
ว่าผู้ใดเอาไก่มาตีกันเนาะไก่กูมาตีกันบ่บ่ให้นี่ดอกว่า
โอ้
ก็เลยบอกเอาแยกออกแยกออกนั่นซุ่มด้วยเอาซุ่มมาค้างไว้เลย
ครับ
ครับ
ก็เลยก็อันก็เลยเขาเลยเอาบอกเขาซุ่มมาแยกออกกันสนอกว่าเอารู้เอาไก่กูมาตีกันได้ไหมสนอกว่า
อืม
อืม ครับ
ไก่เนี่ยมันก็เป็นเข้าดิสองก็เป็นสองดิ
ครับ
อืม
ส้มมันจะว่าเป็นศูนย์เป็น
อืม 920 เลยบ่ปู่
สองเก้าศูนย์ไปเสร็จแล้ว
สองต่อศูนย์ใกล้สองใกล้ตีกันสองตัว
290
เออ
โอ้
ไก่สองตัวไหม
ใกล้สองตัว
ไก่ก็เป็นเก้าเนาะน้ำเขาเนาะ
ครับ
เอาส้มมาสเอาส้มมาขังหนึ่งกันส้มก็จะเป็นศูนย์ก็ส้มเนาะ
อืม
ตีง่ายดิ
ดีไง
ค่ะ
สองเก้าศูนย์ติปัว
เออ
สองเก้าศูนย์
พ่อก็ว่างได้ขึ้นว่าจะตีคือกันบ่ก็ฟันกันมาและก็บ่ฟันยาวหรอก
ครับ
อืม
อืม
ฝันตั้งแต่ต้องงวดติปัว
เออถ้าเปิดที่สองก็แล้ว
ฝันตั้งแต่ต้องงวด โอ้ ครับท่านผู้ชมอืมเอา
แต่มื้อเช้านี่แต่มื้อเช้านี่
ครับ
เฮ็ดอยู่ได้เลขคันน้ำมนต์ก็ว่ามันสิศูนย์อยู่ดิ
อืม
เอาเห็นตัวเดียวบ่ปูเห็นศูนย์ตัวเดียวบ่ครับ
ตัวนึงมันก็จังหกคือเจ็ดนี่บ่ว่าอยู่นี่ล่ะ
โอ้
อืม
ในขันน้ำมนต์บริไทยไว้บ่ปูขันน้ำมนต์อยู่วัดนี่บ่ครับ
เออนี่คันน้ำมนต์เช้า
อ๋ออยู่
โอ้ยังอยู่อยู่บ่ครับขันน้ำมนต์
บ่อยู่แล้วอยู่มันก็อยู่หั่นล่ะคันน้ำมันตอพ่อเพิ่นเอามาซิดแล้วมันก็สิแตกตัวเพิ่นเอาซุ่ม
อ๋อบอกว่าเพิ่นเอาไปซิดแล้วรถน้ำมนต์แล้ว
ค่ะ
มันสิแตกตัว
ครับ อืม
บัดนี้ล่ะเลขก็ว่ามันตาสันทุเที่ยหั่นก็ฟันกันมันแล้วก็แล้วนี่ก็ฟันอยู่ซุเบิดซุฟันบ่
ครับเอา แล้วปูมักตัวใดล่ะครับ คันคันคันตัวมัก
ว่าเว้าเพิ่นเรื่องมากก็นี่แล้วก็สิรูดทนตัวรักเก้านี่แหล้ว 9091นี่แหล้ว
หลักเก้า เก้าศูนย์
อืม
92 93นี่แหละล่ะ
โอ
ครับ
ค่ะ
้กันตามความฝัน
สี่ตัวนี่ล่ะเออตามความฝัน
ครับเก้าศูนย์เก้าสองนี่เนาะเก้า
เออ0กับ 1มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
สองเก้าศูนย์ ครับ
ค่ะปู่
อืม
อืม
บ่หมาย0กับ1ตัวเดียวกัน93นี่กว่ากว่าสิซื้อไปฮอด93นี่ มันออก94แล้วเราก็โทษบ่ต้องเห็นบ่มันบ่สิบ่ถึงอีกเนาะมันก็เลข4ตัวนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะปู่
เพราะว่าตัวที่แรกก็หันว่า ถ้าความเอ่อว่าความหมายว่าเพิ่นเรื่องแต่มันมักกว่าหมู่ก็ว่ามันถึงบ่เข้าศูนย์บ่ว่าจังได๋
ครับ
ว่าอยู่นี่
อืม ครับ
อืม
เอาเดี๋ยวให้ปูเขียนให้ครับท่านผู้ชม
90 90 91นี่ล่ะติเนาะ0กับ1มันตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะปู่ ปู่ก็ว่า
ขันน้ำมนต์จะบ่ศูนย์เจ็ดบ่ปูในขันน้ำมนต์
เออ
06แล้วตัวเที่ยเป็น
จะบ่ศูนย์เจ็ดบ่ปู
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันนี่
ค่ะปู่
อืม
แล้วก็มักชุดเก่าเวลา
เอาครับ
มักศูนย์เก่า
ฉันมีวาสนาก็จะได้ตัวซื้อลอตเตอรี่ให้ผมซื้อศูนย์เก่าเนาะ
โอ้ปูซื้อ
โอ้
อืม
ลอตเตอรี่ศูนย์เก้า
เก้าศูนย์มาศูนย์เก่า
ค่ะฝันแล้วจะมาซื้อมันบ่คะเนี่ย
เออ
โอ้ค่ะ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่มาแล้วคือยังบ่ฝันอิหยังเหมือนที่เขาว่าเป็นจังได <laughs> เนาะ
ว่ามันเข้าหรือบ่ปู
มันจะเข้ามันบ่เข้าว่าคือจะบ่ฝันหยังก็ว่า
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าบ่เป็นเลขชุดดอกมันสิเป็นเป็นเลขอิหยังบ่ล่ะเลขเอ่อมันเลขใหญ่เลข
โอ้ค่ะ ได้จักใบเจ้าค่ะปู
โอ้ยไปเอาเห็นอยู่หัน4ใบเอาเบิดเลยแล้ว4 ใบนะ
โอ้
มีแต่เก้าศูนย์เลยแต่ว่าเลขหน้าตัวหน้าบ่พอก็บ่คือกัน
ค่ะ เอาเบิ่งนะคะ
เบิ่งก่อนนี่นะครับลอตเตอรี่
เออก็ฟันแต่ว่าตอนฟันเห็นไก่มันก็จะ
เก้าศูนย์
แต่ว่ามันเป็นแต่ได้อยู่ที่งวดมันนั่นก็เดี๋ยวมันคือจังบ่ได้เลยไหว
โอ้ตัวเดียวเลย
ค่ะ
มันคือบักมันบ่แม่นเพิ่นว่ามันสองงวดพักเทื่อนึงซะบ่วะ
เห็นบ่เนาะ
ค่ะ
บ่เห็น
ต้องงวดนี้สิบ่ต่ำซะว่างวดนี้ตั้ง
อืมค่ะ
เอาปูเจ็ดศูนย์อย่างนี้มีปูศูนย์หกศูนย์เจ็ด
โอ้เก็บบ่ออกหรอกมันมัน
บอกว่าปู
คืออยู่
เซาออกแล้ว
คืออยู่บ่เฒ่าคืออยู่
เนาะ
มันเซาออกแล้วเก็บศูนย์
อืม
แม่นบ่ปู่
คือเอาแต่เก่าศูนย์ค่ะปูศูนย์เก่าคือเบาน้ำค่ะปู
ศูนย์ก็ว่ามันออกอยู่ได้
สองเก้าศูนย์ดีปู
อันนี้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
สี่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์นะคะสี่ใบ อืม
รู้รักเก่าผู้ใดว่าบ่มีเก่าก็ยากงวดนี้ปู่มักเก่า
มักเก่าติปู เอาให้ปูเขียนให้ครับท่านผู้ชมครับ โอ
อื้ม
ครับก็ตามความฝันเนาะปูเนาะ
เออตามความฝันก็ให้มันออกอืมพิจารณาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ
ครับปูอืม
จำเนาะ
ครับ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ไม่ออกสิมัก
เลขขันน้ำมนต์บ่ปูเลข
แล้ว
โอ้เลขถูก
ทูป เอาจุดแล้วบ่ปู
อยู่แล้ว
จุดแล้ว
นั่นเด้นั่นเด้
ครับผม
คาดไปซองมาด้วยน่ะ
อืม ครับ
เราจะได้โทรศัพท์ผมมีถ้า
เอา
อืม
อะไรอยู่
ซองนี่ละปู
มีซองนั่นล่ะครับ
ฮะ
ค่ะเอามาเบิ่งดูค่ะ
ได้ครับเนาะ
เออค่ะ
ครับ
อู้คืองามแต่ค่ะปู
เลขทูปปู่ปู่ก็สิให้
ครับ
แปด
ปูเห็นชัดเลยเนาะปู
สองแปดสองค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเด็กปูปู
อู้งามเนาะค่ะปู
จุดมื้อใดก็ปู่
อ่า
ขึ้น
บอกจุดวังเมื่อวานนี่เมื่อวานเมื่อก่อน
เลขถูกปูนะคะ
บ่
แต่แปดสองมันก็ปูนั่นแหละ
ค่ะ
พามาเบิ่งเลขถูกปูเนาะครับเนาะ
เออเลขพวกผู้ตีก็ให้เท่านั้นล่ะ
ปูจุด ก่อนจะถึงวันพระโทษนะครับเด้อเอาครับ แคปหน้าจอนะครับ ถ้ามักเลขถูกของปูนะครับก็เขามาหลายงวดครับ แต่ว่าก็พลาดงวด
เออมีผ่านงวดวันนึงก็ละเลขถูก
งวดบางนึงเนาะครับ อืม
ต้องวัน ปูก็มักนี่ล่ะตัวปูมักก็ได้เรียกถูกอันดามันเลยตรงกันแม่อันว่าเด็กน้อยสองคนนี่
ค่ะ
อืม
ครับปูโอ้นี่บ่ปูครับท่านผู้ชม
ปูแล้วว่าว่าว่าเด็กน้อยสองคนว่าให้อ้ายเล่นน้ำได้ไหมไหม
ครับ
ค่ะ
อืมปู
อืม
สองเก้าศูนย์เนี่ยมาครับ
แม่น
ปีจากความฝันที่ว่าไกล
เออไก่ตีกัน
ไกลตีกัน
จักผู้ใดเราก็เออ
เนาะปูเนาะ ครับ เอาเน้นมีตัวเน้นบ่ปูมีคู่เน้นบ่
ว่า
ท่านผู้ชม ครับสองเก้าศูนย์ครับ ปูวา
เออสอง
หลักเก้าบ่ปูเด่นหลักเก้า
ปูเออปู เออปูคันฝันเห็นไก่มันชอบหมานอยู่เด้
ครับผม
ค่ะปู
คันฝันเห็นไก่เห็นนั่นนี่ชอบหมานอยู่
อืม ครับ
สุเทียว่าคัน
ครับ
สุตาไม้มันจะเป็นจังไดตอนนั้น
อืมเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามครับ เน้นเก้าศูนย์เก้าสองนะครับ ปูว่าเลขทูบครับนี่ครับ ปูจุดทูบปูว่า
ถ้าเลขทูปก็ปู่ก็ให้พิจารณาเบิ่งซะล่ะแต่ว่าหาลางเที่ยมาเฮาก็บ่เป็นตาไว้ใจสู่เลขฝันบ่ได้ดอกเลขธูปก็เลย
ครับผม ครับผม
ค่ะปู
ครับ
หาลางเที่ยเฮาจับเข้ามันก็จังเข้าได้เลขธูป
สอง ครับ
แม่นครับ
ค่ะปู
สองแปดสองนะปูเนาะ
แม่น
ครับแล้วก็แปดสองแล้วก็สองสองครับแต่ว่าปูเน้นที่แปดสองเนี่ยครับเก้าศูนย์เก้าสองแปดสองสำนีเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
ตัวเน้นครับผม
นั่นล่ะญาติโยมเฮาทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะเออ
ครับ
ให้อยู่ดีมีแรงให้โชคให้หมานให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาเทมา
ครับ
ให้โชคให้หมานเด้องวดนี้ก็เลยเออ
สาธุ
สา ธุ
สาธุครับ
ครับปูสาธุครับเอา
ปู่ก็ให้เป็นเพียงแนวทางนั่นล่ะเออ
ครับ แคปเอาครับตามนี้ครับ
เอาแคปหน้าจอนะครับ แนวทาง ปู่สำนักสงฆ์ประจำวันที่ 16 สิงหา65ครับนี่แหละครับ ปูเน้นไปที่นะครับ 90 92 82 นะครับ อืม พิจารณาเอานะครับ แนวทางของปูนะครับก็เข้ามาแล้ว หลายงวดนะครับแตอนงวดที่แล้วนี่พลาดนะครับ งวดที่แล้วหลุดครับ งวดนี้เอาไหมนะครับเนาะ เลขทูบกับเขามาหลายรอบนะครับ ถ้าผู้ใดได้มักก็พิจารณาเอาเนาะครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอืมแคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ขวัญฟ้ากะ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเนาะครับ อย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยๆ ทุกคนทุกท่านเนาะครับ คลิปนี้ขวัญฟ้า สวัสดีครับกะมื้อนี้กะวันพระเนาะครับ แม่ออกพ่อออกเพิ่นกะมาทำวัดจำวัดครับ อืมบรรยากาศ
ไม่ออกจากที่ไลฟ์แล้วค่ะปู
เรียกไปได้คนเกิดได้.